แต่ยังขาดช่องทางการสนับสนุนให้เกิดวัฒนธรรมการวิจารณ์ให้ทันกับปริมาณผลงานของละครเวทีที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ทั้งนี้ก็ต้องพิจารณาถึงรูปแบบและการใช้และการนำเสนอที่เหมาะสม ข้อสังเกตที่ได้นะครับมีประมาณ 7-8 ข้อศิลปินนะครับยังให้ความสำคัญ กับคำวิจารณ์จากผู้อาวุโสนะฮะ กิจกรรมการเสวนาหลังละครเลิกครับเริ่มกลับมาเป็นที่นิยมนะครับ ในขณะเดียวกันเริ่มมีการทำงาน ใน หัวข้อต่อโทษทีครับ สาขาการละครนะครับฮะจริงๆรวมถึงนาฏศิลป์ด้วยหรือเปล่าคือมีบรรยากาศของการวิพากษ์วิจารณ์ในกระบวนการการทำงานอยู่แล้วระหว่างการซ้อมฮะ ซึ่งเนื่องจากละครนี้เป็นศิลปะร่วมมือกันนะฮะเป็น collaborative art ฮะยกเว้นละครใบ้เล่นคนเดียวนะ เริ่มมีแต่ครั้นั้นก็ตามเริ่มมีความแตกต่างเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วคือตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยยุคก่อนเป็นละครที่โทษทีนะครับคือครูทำหรือว่าผู้ใหญ่ทำคือระดับมีไฮรักีเล็กน้อยระหว่างผู้กำกับ กับสมาชิกในคณะแต่ตอนนี้คณะละครสมัยใหม่สมัยปัจจุบันเนี่ยเริ่มเป็นกลุ่มเพื่อนๆละระดับเริ่มอย่างกลุ่มรีฟลอร์นี่เขามีการเซตนโยบายแล้วสลับกันกำกับเพราะฉะนั้นการสื่อสารมันไม่ได้เป็นทิศทางเดียวแล้วมันหลายทิศทางย้อนไปย้อนมานะครับผมอันนี้เห็นได้ในกิจกรรม Facebook นะครับว่าเขาก็มีการคุยกันแบบข้ามกลุ่มกันอย่างสนุกสนาน มีการใช้สื่อละครสื่อเสมือนจริงนะครับเพื่อเผยแพร่แนวคิดและผลงานของตัวเองคุณพิเชษฐ์ กลั่นชื่นนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเขียนบทความเกี่ยวกับนาฏศิลป์เลยลงในเว็บของเขาเลยนะครับผมแล้วก็มี YouTube Account ข้อสังเกตที่ได้ข้อที่3คือมีการวิจารณ์ซ้อนวิจารณ์ระหว่างกลุ่มคนดูที่สนับสนุนผลงานนะฮะของ Exact กับ Scenario อันนี้ กับกลุ่มนักวิจารณ์ทางพื้นที่ละครเสมือนจริงก็คือกลุ่มที่ชอบละครอิสระคณะละครเล็กครับกับกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของค่าย Exact Scenario ซึ่งอันนี้นี่ในสื่อสิ่งพิมพ์เกิดยากใช่ไหมครับเราแบบจะเห็นแบบสื่อสิ่งพิมพ์2ฉบับใหญ่มาโต้เชียร์ข้างใดข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ในห้องพันทิปนี่เราเห็นนะครับ เริ่มมีการใช้ช่องทางสื่อใหม่ที่มีลักษณะการนำเสนอข้อมูลทั้งภาพและเสียงอย่าง YouTube บ้างแล้วอาจจะไม่หลากหลายเท่ากับบางสาขานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไปในทางประชาสัมพันธ์ผลงานและคณะละครทำให้ยังไม่เกิดบรรยากาศของการวิพากษ์วิจารณ์เท่ากับกรณีของต่างประเทศนะครับแต่อย่างไรก็ตามการใช้สื่ออย่าง YouTube พวกนี้ก็เป็นช่องทางที่ใช้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และกระตุ้นพฤติกรรมการวิจารณ์ได้ในอนาคต ข้อต่อไปครับแม้การวิจารณ์ในสื่อเสมือนจริงในสังคมไทยนะฮะอาจจะส่งเสริมการแสดงความคิดเห็นที่ตั้งอยู่บนฐานของอารมณ์และขาดการใช้เหตุผล แต่หากปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้อ่านงานและผู้เขียนงานเป็นไปอย่างมีคุณภาพย่อมสามารถขัดเกลาคุณภาพของงานวิจารณ์ได้นะครับ ข้อสังเกตข้อที่6โดยธรรมชาติศิล